สัมภาษณ์นะ คือเหมือนว่าสำรวจออกแบบก่อสร้างเขายื่นไปเนี่ยเขายื่น center ถนนเลย เอาดึงมาที่แม่ตอกตะปู
ไม่เป็นแล้วเราไม่ยึดที่เขาด้วยเหรอเราพูด
ก็เราเดินตาม
อันนี้ ความรู้กัน พอเราวัด เราไม่ยึดที่ถนนของข้างๆก่อน
พวกผมเป็นฝ่ายก่อสร้าง
มีอะไร
เขตชาวบ้านเขาอยู่ในตำแหน่งที่เขาบอกนะครับเราก็มีการส่งเรื่องเข้าไปว่ารูปแบบที่เราก่อสร้างเนี่ยไม่ตรงกับรูปแบบที่ทางกองสำรวจออกแบบมาเราก็ได้ชงเรื่องโดยการที่ว่ามี
เอาวันว่า
เออ
แค่หลักหินนี้กับแค่หลักหินนู้น
ครับ
วัดมาแบ่งครึ่ง
อืม
แบ่งครึ่งให้เป็นกลางถนนมันอยู่ตรงนั้น
คือต้องถามโครงการนะยายนะ
คือ
ต้องการอย่างนั้น
แล้วตอนเนี้ยมันเข้ามาเข้าที่ของคุณยายประมาณกี่
ยังไม่แล้วเสร็จเลย
ลึกไหม
ก็แค่นี้ไง
เออเนาะจากถนนใช่ไหม
แค่แฝงเขาทำไว้เนี่ยตำหนิไว้เนี่ยให้เราเลือก
แต่คุณยายก็ยอมรื้อใช่ไหม
ยอม
ครับ
ให้มันได้มาตรฐานเดียวกัน คิดว่าคุณคิดว่าถนนมันอยู่ปีสองปีไง
คือ อืม
ฮะ
ครับ
ไม่ใช่อยู่ปีสองปีอู้ยายตายไปเป็นร้อยปีถนนก็ยังอยู่ แล้วแต่สมมติว่าจะกลับมาเกิดใหม่ก็คงจะเจอถนนนี่ไงคงไม่เกิดแล้ว
จะต้องยังไงฮะ
ไม่คุณฉันถามก่อนที่จะไปกรมที่ดินแล้วฉันถามว่าถ้าที่อยู่ฝั่งโน้นน่ะคุณจะว่ายังไงคุณบอกก็ต้องรื้อใช่ไหม
คือ
ใช่เปล่าคำเนี้ย นี่นั่งตรงเนี้ย
ถ้าลุกล้ำก็ต้องรื้อฮะถ้าลุกล้ำเขตทาง
ตอนนี้มันลุกล้ำเปล่าอ่ะ
ลุกล้ำตัวนี้ยังที่ดินยังไม่เอารายละเอียดมาให้ผมเลย
ไม่รู้ว่าก็วัดไปแล้วน่ะ
นะ
วัดไปแล้ว แขวงไปแล้วน่ะ
ส่วนการเทนี่ต้องถามโครงการดูฮะต้องถาม